สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวที่จับโทรศัพท์แบบคาดอกกันนะครับ ตัวนี้ผมได้มาราคาถูกมากครับประมาณ100กว่าบาท ซื้อมาใน Lazada เรามาดูมุมมองของกล้องจะเป็นแบบไหนกันนะครับ น่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับ ถามว่าทำไมที่แรกถึงอยากได้ตัวนี้มา พอดีที่แรกอยากได้โกโปรแต่งบไม่ถึง แพงมากช่วงนี้ ก็เลยมองหาใน Lazada ครับ ก็เลยหาไปเรื่อย มีคลิปผ่านตาบ้างอะไรบ้าง ก็เลย ลองซื้อมารีวิว แต่ก็ ถูกใจอยู่ครับ เราไม่มีตังค์เท่าไหร่ แต่ซื้อมาอยากทำคลิปขับรถอย่างเงี้ย ผมว่ามันโอเคนะ ไอ้ที่มัน smooth เนี่ย มันไม่ใช่สำหรับโทรศัพท์นะครับ อันนี้ผมแต่งเอา ผมไปปรับเอา ถ้าเพื่อนๆชอบเดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปต่อไปนะครับ ง่ายครับ ไม่ได้ยากอะไร นี่ทำจากโทรศัพท์ทั้งหมดนะครับ แต่ตัดต่อเนี่ย ผมทำในคอมพิวเตอร์ ในโน้ตบุ๊ก ราคาถูกๆ ใช้งบน้อยมากครับในการทำคลิปนี้ อยากทำคลิปบ้างครับ แต่ งบเบาๆ สำหรับมือใหม่นักเรียนอย่างเงี้ย ตัดต่อคลิปวิดีโอในโทรศัพท์ก็ได้ครับ มันมีแอปไอ้ KineMaster อะไร มันก็ดีครับ สำหรับใครอยากทำคลิปวิดีโอเดินทางเงี้ย ซื้อมา100กับโทรศัพท์เครื่องนึงเนี่ย ได้ครับ แล้วก็ตัดคลิปเล่นเงี้ย ลง TikTok ลง YouTube เนี่ย เผื่อๆคลิปดังมามีรายได้เพิ่มเลย มุมกล้องเราปรับหาได้ครับ ว่าเราจะเอามุมไหน แต่ ตามกล้องโทรศัพท์เราก็จะเอียงไปด้านหนึ่ง ผมไม่รู้จะแก้ยังไง มันได้แบบนี้ เห็นไหมกระจกข้างเดียว มันได้แค่นี้นะ ดูแล้ว มุมกล้องมันประมาณเนี้ย เห็นไหมครับ สมูท แต่ โทรศัพท์ผมไม่โฟกัสด้านหน้า มันโฟกัสหน้ารถ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ หรือมีอะไรต้องแก้ปรับปรุงตรงไหนติชมกันได้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำให้ดีกว่าเดิมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ